ผีอยู่ไหม
ไม่อยู่ ไม่อยู่ก็บ้าน
ไม่อยู่ก็แย่แล้วไม่อยู่ก็แย่แล้ว
คุงแปลว่าคุงภาษาญี่ปุ่นครับ โอเคครับ
อ๋อ โอเคครับ
แล้วเนี่ย ตอนแรกจะดักผีในการเปิดประตูอย่างนี้เลย
สวัสดีเอ็มคนนะครับ
แต่คิดไปคิดมาไม่น่ารอด
อ้าว งั้นเต้นตรงนี้ก็ได้ เอ้ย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 
<laughs> เกลียดอ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะปิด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 
อ้าว
ว้าว
ไปเร็วไปอยู่แล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตกท่อตาย
ปิดประตูทำไมไม่ปิดประตู
ไอเอิง
ฮะ
ขายของกัน
<laughs> เอาเลย
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาขายกล้วยกันนะครับ
แม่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 ช่วยถูด้วยแม่
กล้วยสามร้อยห้าสิบบาทครับ
เอ๊ะ
ลูกละสามลูกละสามร้อยหวีหนึ่งหกร้อยครับ
เอ๊ะ
เฮ้ย
ว้าวติดติดติด ช่วยผมด้วย
ไม่ผมต้องร้องคุณมากกว่า
ตายในร้านเลย
ช่วยผมด้วย
เอิงเดี๋ยวเราจะตายด้วยกันเอิง
ผมตายในร้าน เรามาขายของกันเถอะคุณแอน
เอาตัวนี้เลยเนาะเอาตัวนี้เอามาขายของ
อ้าวอ้าวคนชุบหายอ๋ออยู่นี่ เดี๋ยวเรากำลังจะไปหาพวกเธอเอง
ศูนย์หนึ่งสามสองหนึ่งผมจะตายแล้วเออผมอาจจะตายก่อนนะขอให้อยู่ชีวิตเอือ
ว้าว
ให้นะคุณแอน
ช่วย ผมด้วย เอา
เกิดอะไรขึ้น
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้โหตรงนั้นมันอะไรอะน่ะ
ช่วยน้องเอิงด้วย
มีผีไหม
ไม่มีครับหรือเปล่าไม่มีเออไม่มี
จริงเหรอ
นดสวยด้วย อ้า
ทางนั้นหน้าหนักจังเลยอ่ะ
เอิงผีมาไม่บอก
ผีอยู่ไหม
ไม่อยู่ ไม่อยู่ก็บ้าน
ไม่อยู่ก็แย่แล้วไม่อยู่ก็แย่แล้ว หาคำว่าไม่อยู่ของคุณแอนไม่เจอ ไม่อยู่ของคุณแอนคืออะไรอยู่ด้านหลังเลยเหรอ
ดูวุ่นวายกันจังเลย
ผมมองแต่
เดี๋ยวจิกหัว
ผมมองแต่ด้านหน้าผมไม่ได้มองด้านหลัง
ลากแบบจิกหัวเลย